สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่อง NASA กันนะครับ ดูว่าองค์การอวกาศยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง จากยุคสงครามเย็นนู่นเลย มาจนถึงปัจจุบันที่เป็นผู้นำด้านอวกาศ เราจะมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดูว่า เออ NASA เริ่มยังไง มีเหตุการณ์อะไรเด่นๆบ้าง แล้วตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ ต้องเริ่มจากจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ คือปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ตอนนั้นเกิดสปุตนิกช็อค
อ๋อค่ะ ตอนโซเวียตส่งดาวเทียมสปุตนิกดวงแรกสำเร็จ
ใช่ครับ ตอนนั้นคืออเมริกาตกใจมาก กดดันสุดๆ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็เลยต้องตั้งนาซาขึ้นมาเลย ควบรวมหน่วยงานเดิมอย่างนาก้าเข้ามา เร่งโครงการอวกาศฝ่ายพลเรือนเต็มที่
ใช่ค่ะ บริบทตอนนั้นต้องเข้าใจว่าเป็นสงครามเย็นแบบเต็มขั้นเลยนะคะ การแข่งขันด้านอวกาศหรือ Space Race เนี่ย เป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆ เลย การตั้งนาซาก็เหมือนเป็นการตอบโต้โดยตรงทั้งเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องความมั่นคงด้วย
โอเคครับ งั้นเราไปดูยุคแรก ๆ กันเลย โครงการ Mercury Project Mercury อันนี้เป้าหมายชัดเจนมากคือต้องส่งคนขึ้นไปอวกาศให้ได้ก่อน
ค่ะ
แข่งขันกันน่าดู
ก็มีอลันเชปเพิร์ดชาวอเมริกันคนแรกที่ได้ออกไปนอกโลก แล้วก็จอห์นเกลนคนแรกที่โคจรรอบโลกได้สำเร็จ
ซึ่งโครงการ Mercury เนี่ยจริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญที่พิสูจน์ได้คือ มนุษย์เราสามารถทำงานเอ่อแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ในสภาวะไร้น้ำหนัก อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ครับสำหรับภารกิจที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกในอนาคต
ค่ะผม แล้วเป้าหมายมันก็ใหญ่ขึ้นทันทีเลยตอนประธานาธิบดีเคนเนดีประกาศปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง บอกว่าจะส่งคนไปเหยียบดวงจันทร์แล้วต้องกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะ ภายในสิบ
ฮะ
ปี
ฟังดูแบบเหลือเชื่อมาก ๆ เลยนะคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ โครงการ Gemini หรือ Project Gemini ก็เลยเข้ามาเหมือนเป็นตัวซ้อมใหญ่ก่อนไปดวงจันทร์
ถูกต้องเลยครับ เจมินี่นี่สำคัญสุด ๆ ในการพัฒนาเทคนิคที่จำเป็น อย่างเช่น การนัดพบแล้วก็เชื่อมต่อยานในวงโคจร หรือ Rendezvous and Docking คือมันเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าจะไปดวงจันทร์ เพราะต้องมียานแม่ยานลูกอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็มีการฝึกเดินในอวกาศหรือ Space Walks เพื่อให้แน่ใจว่ามนุษย์เราออกไปทำงานนอกยานได้จริง ๆ การ Apollo Apollo ที่ทุกคนจำได้ จุดพีคเลยก็คือ Apollo สิบเอ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ นีล อาร์มสตรองกับบัส ออลดริน
เหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ภาพนั้นยังติดตาอยู่เลยครับ เราก็มีภาพ Earthrise จาก Apollo แปด ที่โคจรรอบดวงจันทร์ก่อนหน้านั้น สวยมาก
ใช่ค่ะ ประทับใจมาก แต่ก็แฝงไว้ด้วยความสูญเสียนะคะ
ๆ โอ้ ใช่ครับ โศกนาฏกรรม Apollo หนึ่ง ที่นักบินอวกาศเสียชีวิตไป สาม ท่านตอนทดสอบภาคพื้นดิน
คือชัยชนะของอพอลโลใน Space Race มันยิ่งใหญ่ก็จริง แต่มันก็สะท้อนถึงความเสี่ยงมหาศาลเหมือนกันนะคะ กับราคาที่ต้องจ่ายในการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ โศกนาฏกรรมครั้งนั้นก็มีผลกับการออกแบบเรื่องความปลอดภัยในภารกิจหลังๆ มาเยอะเลยค่ะ
ครับ พอจบเรื่องดวงจันทร์คำถามก็คือ แล้วไงต่อ นาซาก็เข้าสู่ยุคใหม่ เริ่มเน้นการทำงานในวงโคจรโลกมากขึ้น เริ่มจาก Skylab สถานีอวกาศแห่งแรกของอเมริกา
ค่ะ เป็นการทดลองอยู่ยาวๆในอวกาศ
จากนั้นก็เป็นยุคที่คนจำได้ดีคือกระสวยอวกาศ หรือ Space Shuttle
ยุคนี้โดดเด่นเรื่องยานที่เอากลับมาใช้ใหม่ได้ ทำภารกิจเยอะมากเลยนะคะ ทั้งส่งดาวเทียม ซ่อมกล้องฮับเบิลหรือไปสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส
แต่ก็น่าเศร้าที่ต้องเจอกับโศกนาฏกรรมอีกครั้ง ทั้ง Challenger ปี หนึ่งเก้าแปดหก
ค่ะ แล้วก็โคลัมเบียปี สองพันสาม
ซึ่งก็นำไปสู่การทบทวนเรื่องความปลอดภัยครั้งใหญ่ และสุดท้ายโครงการกระสวยอวกาศก็ต้องปิดตัวลงไป
ใช่ค่ะ พอหมดยุคกระสวยอวกาศ ก็เลยต้องหันมาพึ่งพาความร่วมมือระหว่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะกับสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นเหมือนห้องแลบลอยฟ้า มีนักบินอวกาศจากหลายประเทศไปทำงานร่วมกัน
ครับ นอกจากส่งคนแล้วนาซาก็ไม่ได้หยุดส่งยานไร้คนขับนะครับ
โอ้ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก มีเยอะแยะเลย
มีตั้งแต่ไวกิ้งไปดาวอังคารนู่นเลย ยุค เจ็ดสิบ
ค่ะ แล้วก็ Voyager ที่ตอนนี้ออกนอกระบบสุริยะไปแล้ว
สุดยอดมาก แล้วก็มียานคาสซินีที่ไปดาวเสาร์ ยานสำรวจดาวอังคารรุ่นหลังๆ อีกเพียบเลย พวกโรเวอร์ต่าง
ใช่ค่ะ สำรวจกันละเอียดมาก
นี้บ้าง นาซาก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ ขยายขอบเขตไปอีก มีกล้องเคปเลอร์ แล้วก็ ที อี เอส เอส ที่ตามหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ
ค่ะ หาโลกใบที่สองกัน
แล้วก็มีกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บที่ให้ภาพแบบ โอ้โห ลึกมาก มองย้อนไปถึงยุคแรก ๆ ของจักรวาลเลย
อันนี้ให้ข้อมูลใหม่ ๆ ที่น่าทึ่งเยอะมากค่ะ ท้าทายความเข้าใจเดิม ๆ ของเราไปเลย
และที่กำลังมาแรงตอนนี้ก็คือโครงการ Artemis
ใช่ค่ะ กลับไปดวงจันทร์อีกครั้ง
เป้าหมายคือส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์ รวมถึงผู้หญิงคนแรก แล้วก็คนผิวสีคนแรกด้วย
และที่สำคัญกว่านั้นคือมีแผนจะสร้างฐานบนดวงจันทร์เลยนะคะ เพื่อเป็นเหมือนบันไดก้าวต่อไปสู่การสำรวจดาวอังคาร
อีกเรื่องที่เห็นชัดมาก ๆ เลยในยุคนี้คือการร่วมมือกับบริษัทเอกชน
อ๋อ ใช่ค่ะ SpaceX Boeing
ครับ เข้ามาช่วยเรื่องการขนส่งทั้งของ ทั้งคนไป ไอ เอส เอส แล้วก็ภารกิจอื่น
ถูกต้องค่ะ บทบาทของ NASA ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน จากเดิมที่เป็นคนทำเองหมด ก็มาเป็นผู้สนับสนุนทำงานร่วมกับเอกชนมากขึ้น อันนี้เป็นทิศทางใหม่ที่ชัดเจนมาก
ถ้าให้สรุปนะครับ ตลอด หกสิบ กว่าปีเนี่ยนาซาผ่านอะไรมาเยอะมาก จากการแข่งกันสุดๆ ในสงครามเย็น มาสู่ยุคที่ร่วมมือกันทั่วโลก แล้วตอนนี้ก็กำลังก้าวไปอีกขั้น คือสำรวจให้ลึกขึ้น อาศัยความร่วมมือหลาย ๆ ส่วนมากขึ้น สร้างทั้งความรู้และก็แรงบันดาลใจให้คนเยอะแยะเลยครับ
อืม มีประเด็นที่น่าสนใจให้คิดต่อนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการสำรวจอวกาศในอนาคตไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป้าหมายที่อาร์ทิมิสตั้งไว้ว่าจะสร้างฐานบนดวงจันทร์เนี่ย มันจะเป็นก้าวกระโดดที่มั่นคงไปสู่ดาวอังคารได้จริง ๆ อย่างที่หวังกันไว้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะ
ครับผมก็น่าติดตามมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของ NASA ในวันนี้ครับ